คนเยอะครับ ขึ้นไปไหว้ พญานาคนะครับ ที่วัดคำชะโนด คนเยอะจริงๆยิ่งกว่าบุญบ้องไฟลาน นะครับ นะฮะนี่ โอ้ คน ครับ นี่ตากล้องของเรานะครับทีมงานส่องรู ทีมงานส่องรูเรามาส่อง พญานาคกัน
แบตหมดแล้ว
นะครับ
ดอกไม้อยู่ในใจเรา
ครับ
มาจนได้เนาะ
เออ อ่ะ
เลอะเทอะไปหมด
เดินขึ้นไปอีกประมาณ เกือบหนึ่งกิโลนะครับ ลดไขมันไปได้ประมาณห้ากิโล ถ้ามาทุกวันก็ไม่ต้องกินยาลดความอ้วนนะครับ แมนบ่ไม่ไงไม่ไงคือเดินเก่งเนี่ย
เมื่อย
โอ้สุดยอดเลย
แปดสิบหกปี
ปาด แม่ผมนอนติดหมอนติดเสื้อตั้งแต่แปดสิบแล้ว สิสุดยอดสุดยอดครับ คนหลั่งไหลมานะครับ นะครับตำนานผีจ้างหนังนะครับคำชะโนด ตำนานแห่ง พญานาค
เขียนมาเยี่ยม
คนถ่ายก็เหนื่อยนะครับ พูดไปกับเศร้าไป
พักกัน พักกันหน่อย
พักสักก่อนก็ได้เด้อแม่เด้อ
ไม่กับพัก
นะครับเกือบคุณแม่เราเกือบเก้าสิบด้วยครับเนี่ย
ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งไหม
ปาด
ครั้งที่สองแล้วอายุสิบแปดปี
นี่
หรือแปดหกปี
โอ้โห นี่ครับดู
แต่ลูกสาวใหญ่แล้วก็ยังหกสิบหกปีละ
นี่
ค่ะ
โอ้โห
แล้วเฮียเท่าไหร่ล่ะ
ผมสี่สิบห้าครับ
ยังน้อยอยู่
น้อยบ่น้อยแหละแม่ร้อยสามสิบกิโลละ
มัมนมหรือเปล่ามัมนมหรือเปล่า
สังเกตคนที่เป็นไหวกลับมาแล้วคนหน้าตาสอใสนะครับ โอ้เป็นได้แม่ขอได้เลขตัวไหนมาครับ
โอ้ย
ได้ปะ
บายบายอันใดกับมิทิลี
นี่ บ่เอาแป้งมานำเตะ
เอามาอยู่
ว้าย
อย่าเร็วไหลมาพี่เร็วๆมาพี่
แต่ละคนกลับมาหน้าตาสดใสแสดงว่าได้โตดีมาแล้วนะครับเนาะ ซุ่มที่ขึ้นไปกับเมื่อยไอแรกขึ้นไปแล้วครับ <laughs> ที่เรียกว่าคำชะโนดคือมีแต่ต้นชะโนดนะครับ ต้นชะโนดคล้ายๆต้นตาลนะ สูง แต่ละต้นสูงประมาณสามสิบกว่าเมตรถึง เกือบเกือบหกสิบเมตรครับ นี่ก็ ศรัทธาทุกท่านกำลังหลั่งไหลเข้ามาก็รอกันขึ้นไปไหว้นะครับ ต้องสลับกันขึ้นและลง เครื่องประสงค์องค์เจ้าก็มากครับ รอสักก่อนนะครับพระเอก รอสักก่อนรอจักหน่อยก็ได้อีแม่ โอ้
มันขึ้น
ครับ
เล่น
นะ เออต้น ต้นชะโนด มีแต่ต้นสูงๆประมาณสี่ห้าสิบเมตร เอาเป็นเสาวิทยุชุมชนสบายเลยนะ แต่ละวันนะครับสลับเปลี่ยนหมุนเวียนคนคลื่นมหาชนน่าจะเป็นแสนนะครับ สลับกันขึ้นมาไหว้ แต่ละคนก็พกความศรัทธามานะครับ
บ้างมันอ้างหลาย
ส่งน้ำไปคุณเลยนี่คนนี้นะ
ได้โปรดมารับการสักการะให้กับลูกกับหลานหากแม่มาลูกหลานผู้มาทำการสักการะได้ล่วงเกินต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อหน้าหรือรับหลังเจตนาหรือไม่เจตนา รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีขอท่านได้รับขอขมากรรมให้กับลูกหลาน เพื่อความบริสุทธิ์ในการสักการะในการเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีนกาลบัดนี้ด้วย
ขึ้นไปพอถึงครับข้างบน ครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ คนเยอะมาก
อหังวันทา นาคาธิปดี
สัมมาสัมพุทธัสสะ